สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาแล้วนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับทั้งทาง YouTube Channel นะครับแล้วก็ Facebook นะครับสามารถแอดไลน์แอด Official ของเราเข้ามาได้เลยนะครับที่เครื่องหมายแอดนะครับ A เล็ก7ตัวนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ ID นะครับเครื่องหมาย at sign A เล็ก7ตัวนะครับ สอบถามอะไหล่รถบรรทุกได้ทุกชนิดนะครับ เกี่ยวกับรถบรรทุกเรามีครบนะครับ หัวเก๋งเครื่องเกียร์นะครับอะไรต่างๆมีหมดนะครับ วันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ CHE1 นะครับ150 แรงม้านะครับตัวเล็กจิ๋วเดียวเลยนะครับ แต่แรงม้าเยอะมากครับ ทั้งยังเป็นปั๊มสายนะครับดูแลง่ายนะครับใช้งานได้จริงนะครับ สภาพสดๆเลยนะครับยกแพอย่างนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวอื่นๆเราก็มีนะครับเครื่องสวยๆเรามีครบนะครับรุ่นนี้นะครับ ใครอยากได้ยกแพหรืออาจจะเอาอะไรออกบอกกันได้ครับตัวนี้มาพร้อมเกียร์ทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูสภาพครับ มากี่ทีก็หมดนะครับรุ่นนี้ ปั๊มสายใครก็ชอบนะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบอีกครั้งครับ ใครกำลังมองหาอยากจะเปลี่ยนเครื่องอยู่นะครับอยากจะอัปเกรดนะครับ จาก110แรงเป็น120 130อยากจะเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้นะครับเรียนเชิญครับสุดในรุ่นอยู่แล้วครับ เทอร์โบครับให้ดูเทอร์โบครับแท้ๆเดิมๆครับ ดูชุดหม้อน้ำอินเตอร์ครับ ใหม่กิ๊บ สั่งออนไลน์ได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับดูในคลิปนี้ได้เลยครับยืนยันสภาพนี้ให้เลยนะครับ เดือดเดือดนะครับ ดูอีกทีครับ ให้ดูฝั่งปั๊มนะครับ ครับ เร่งนะครับ สวยๆครับ เต็มระบบแบบนี้จัดไปครับที่เซียงกงสระบุรีครับ เริ่มเลย 4HE1 นะครับ เทอร์โบสวยๆ อ้าวช่างวันนี้เอาไม่ออกครับผม แน่นหน่อยนะครับ ของมันเพิ่งลงมานะครับสวยๆนะครับ อ้าวไม่มีไอไม่มีควันนะครับใช้งานได้จริงก่อนวางนะครับ อ้าวเร่งหน่อย จัดเต็มไปเลย แรงหน้าสั่นเลยนะครับตัวนี้ อ้าวขออีกทีสุดท้าย เอาสุดสายสุดทางไปเลย อีกทีอีกทีอีกที ปิดท้าย โอเคครับ แล้วพบกันนะครับที่เซียงกงสระบุรีครับผมจับได้เลยครับ
แล้วเอาถอยไปไหน
ขอบคุณครับ
เสีย